สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเลี้ยงหอยเชอร์รี่สีทองแบบระบบน้ำวนเด้อพี่น้อง อันระบบน้ำวนนี่สิดีอย่างหนึ่ง สิบ่เฮ็ดให้น้ำเสียไว ประมาณ 2-3 อาทิตย์สิได้เปลี่ยนน้ำเทื่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้สิเป็นหอยของบ่าวอุดาเลี้ยงไว้เนาะ อันนี้หอยเชอร์รี่สีทองพ่อแม่พันธุ์ อันนี้เลี้ยงได้ประมาณ 4-5 เดือนพี่น้อง ประมาณ 4-5 เดือน ก็สิได้โตประมาณนี้ อันนี้มื้อนี้อากาศหนาวๆ หอยเชอรี่ก็ได้สิอยู่ก้นบ่อเนาะ ก้นเฮือ เลี้ยงไว้มันเป็นก้นเฮือ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเกิดมีไอเดียหรือว่าอยากเอาไปนำไปเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงได้เนาะ เลี้ยงใส่เฮือพี่น้อง ต้องเฮ็ดระบบน้ำวนแบบนี้ น้ำมันสิใส อันนี้สิเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ก็สิไข่ ไข่กลางคืนทุกคืนพี่น้อง เขาสิเปลี่ยนกันไข่ พ่อแม่พันธุ์แต่ละโต ก็เลี้ยงไว้ประมาณนี้พี่น้อง เลี้ยงไว้ข้างเฮือน ที่บ่าวอุดาได้หม่องเฮ็ดงาน ซื้อพ่อแม่พันธุ์มา ซื้อไข่มาเพาะแม่พันธุ์ ประมาณ 10 กว่าฮวงนี่ อันนี้ก็สิได้ลูกของเฮาแล้วนี่ ที่ซื้อมากินไปแล้วสี่ห้าชุดแล้ว อันนี้ไข่ที่เลี้ยงมาก็ขยายพันธุ์ต่อ ออกไข่มา สิประมาณนี้ อันนี้รุ่นส่ำเหรียญบาทพี่น้อง ประมาณเหรียญบาท เลี้ยงง่ายใหญ่ไว มันสิกินผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็ผักตบ กินง่ายหอยนี่เลี้ยงง่าย ใหญ่ไว อันนี้ประมาณสิเข้าเดือน 5 เลยพี่น้อง อันนี้สีทอง ประมาณเดือน 5 สิประมาณนี้ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจนำไปเลี้ยงเป็นไอเดียแบบใส่เฮือประหยัดต้นทุน ก็สามารถไปเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิกันแดด เพราะว่าหอยเชอรี่สีทองมันมักเย็น บ่มักร้อนเกินไป ประมาณแดดดำไดดำไดนะหน่อยหนึ่ง เขาก็สิอยู่ประมาณนี้ เขาก็สิอยู่ประมาณนี้ สีทองแท้พี่น้อง อันนี้กำลังขยายพันธุ์ต่อไป เลี้ยงเป็นอาชีพ หรือว่าเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนก็ได้พี่น้อง อันนี้บ่าวอุลาได้อยู่กรุงเทพฯพี่น้อง ได้เลี้ยงไว้ มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็สิขยายพันธุ์ไปต่ออยู่ประเทศลาวเฮา สินำไปขยายพันธุ์แล้วก็ขายต่ออยู่ประเทศลาว ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้บ่อที่สอง อันนี้รุ่นแรกที่ได้เพาะไว้ อันนี้อายุประมาณ 2 เดือนพี่น้อง เดือนกว่า 2 เดือนนี่แหละ ประมาณเดือน 2 เดือนประมาณนี้พี่น้อง สิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผสมกัน อันนี้ก็สิเป็นบ่อฟัก บ่อที่เฮาฟักแล้ว ลูกมันก็สิได้น้อยๆ ประมาณนี้พี่น้อง ส่ำไม้จิ้มฟันพี่น้อง ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็บ่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ่อ อันนี้เพาะพันธุ์กบไว้พี่น้อง อันนี้แต่เก่านี่เป็นหอยเชอรี่อยู่นี่ หอยเชอรี่สีทอง เฮามาเพาะอยู่นี่ บัดนี้บ่อมีจำกัดก็เลยเอากบคู่หนึ่งมาปล่อยไว้นี่ ฝนตกแล้วเพิ่นก็ออก เกิดไข่ขึ้นมาพี่น้อง อันนี้ฮวก อันนี้คือฮวกพี่น้องนี่ อันแม่หนึ่งนี่แหละ กบแม่พันธุ์แม่หนึ่ง พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง เฮาก็สิได้ลูกหลายพี่น้อง หลาย หลายพอสมควร ประมาณ 500-600 ประมาณนี้แหละ อันนี้ลูกเขากำลังใหญ่เติบ อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เขาก็สิตัดหางแล้วพี่น้อง อันนี้บ่อหอยเชอรี่ สิมีผักตบไว้เขากินเนาะ